โอเคครับก็กล่าวสวัสดีด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ FST Channel นะครับ ก็ตอนนี้เราเกมเศรษฐีนะครับ เป็นนี่ก็เป็นจี้เครื่องรางมาใหม่นะครับ ก็เป็น2จี้นะครับที่มาใหม่นะครับ นี่นะครับเปิดตัวจี้เครื่องราง ชิ้นนั่นจี้ใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าความสามารถพิเศษมันคืออะไรนะครับ แล้วก็จี้เครื่องรางสุดแกร่งที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมล็อกอินด้วยนะครับ แล้วก็เล่น10รอบนะครับ ก็ได้หินเพชรมานะครับ วันละครั้งนะครับ โอเค จุ๊บ นี่เป็นร้านค้าลึกลับนะครับ มีอะไรน่าขาย อุ้ย คุ้มเหรอ อันนี้เพชร โอเค ดาวพิเศษ ต้องมีอะไรแน่1ชั่วโมง โอเค ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย ก็มีแค่นี้กับ อันนี้ โอเค มีอะไร อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู จี้เครื่องใหม่นะครับ จี้เครื่องรางมาใหม่นะครับ อ๋อ นี่เลยนะครับ อัปเดตใหม่นะครับ เป็น ซินนอนจีเซียนเทียดอปนะครับ แล้วก็มีอะไร โอเค ก็นี่เลยนะครับ เป็นดาร์กโดมเวทมนต์นะครับ นี่ครับ ก็เมื่อไฟตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์กนะครับ โอกาส 49% นะครับ สร้างแลนด์มาร์กเพิ่มนะครับ แล้วถ้าไม่แสดงผลก็ตกถูกอยู่ 10% นะครับ แล้วเมื่อตกแลนด์มาร์กของเราหรือก่อสร้างโอกาส 80% นะครับ ติดตั้งหลุมดำนะครับ แล้วเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับ โอกาส 45% นะครับ ขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดในแถว ไอ้ยะ โอ้ย ก็มีทั้งขังคุกติดตัวนะครับ แล้วก็หลุมดำอีก โอ้โห ติดตั้งหลุมดำ 80% นะครับ แล้วก็มีการแปลงเข้าอยู่ในตัวอีกนะครับ คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คคือสร้างนะครับ ก็เราจะได้แลนด์มาร์คเพิ่มมานะครับ เห็นไหม สามารถสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มได้นะครับ โอเค บวกตั้ง 10% เลย แล้วก็มีดปลาเรียกเพชรนะครับ เป็น dark นะครับ ก็โอกาส 51% นะ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับ 51% นะครับที่ใช้กับฉันครับแล้วเมื่อตกแลนด์มาร์คของเรานะครับโอกาส 70% นะครับสร้างเครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายอะไรอ่ะ สามารถ ไม่สามารถป้องกันด้วย skill การป้องกันการโจมตี แต่สามารถป้องกันด้วยโล่ เมื่อเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ยัง ฝ่ายตรงข้ามที่มีเครื่องหมายนะครับการก่อสร้างเครื่องหมายไม่แสดงผล กับฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวและเรียกนะครับ แล้วเมื่อเริ่ม turn ของเรานะครับโอกาส 45% นะครับย้ายทันทีไปยังแถวฝ่ายตรงข้ามที่มีเครื่องหมาย ไอ้พวกนี้จะใช้แบบ เซนดี้หรือเปล่าไม่รู้นะไอ้ตัวนี้ที่ ต้องใช้กับตัวไอ้ตัวนี้มา ตัวละครนี้มาครับเซนดี้นะครับเนี่ย ที่ผมได้มานะครับ แล้วมีอะไรไหม โอ้วิธีหาก็โหยากอีกแล้วดาวตก A บวกนะครับแล้วก็ ดาวที่เย็นตัว A นะครับแล้วก็ดาวปิดผนึก A นะครับ ได้ S โหต้องการ6ชิ้นเลยเหรอ ใช่ แล้วก็ที่เครื่องรางสุดแกร่งกลับมาอีกครั้งนึงครับเป็น dark นะครับ ใครที่ยังไม่มีก็ทำ dark ได้นะครับ โอ้นี่ก็ไม่มี นี่เรามีนะครับแต่เราสามารถทำ dark ได้นะครับอุ้ยไง อันนี้เราไม่มีหมวกก็เรายังไม่มีเลย เรามีอยู่2ชิ้นนะที่จะทำ dark อันนี้ต้องใช้แน่ไออุปกรณ์เขียนแบบเนี่ย เป็น dark เดี๋ยวเราจะทำแน่ต้องซื้อนี่มานะครับ S โอเคไม่มีหมด เดี๋ยวไปดูร้านค้ากันก่อนนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจให้เราซื้อไหม ร้านค้าอีโวพิเศษ ก็ไง นี่มันเท่าไหร่นะ 180 180อันนี้มัน350ได้มา3อัน180ถ้าเราซื้อ2อันก็300 360 360ได้มา2อันนี่เป็น350ถูกกว่านี่ต้องซื้อนี่ถูกกว่า นะครับ งานที่ข้างล่าง คงไม่มีอะไรนะครับ โอเค ตอนนี้เพชรอยู่โห700ขอตั้งแต่เป็นการ์ดรอนที่แล้วแหละ อะไรเนี่ย อ๋อก่อนอีพิเศษ เดี๋ยวว่าสนก่อนว่าจะได้ไหม เฮ้ยได้มาวะ เอ โอ้ยไม่มาเลยวะ พันหนึ่ง สงสัยวันนี้ต้อง ผ่านก่อนนะอีเวนต์ ตาวิเศษมาห้า ถ้ามาห้าถ้าซื้อก็ ไหนวะ ต้องสุ่มอีก จะมา3อย่าง730ก็ไม่ผ่านไม่เอาดีกว่า ผ่านกันละอีเวนต์นี้ เดี๋ยวผมจะมาซื้อนี่ทำได้ดีกว่านะครับ เพชรผมต้องเก็บใหม่นะครับ ผมทำได้ดีกว่า เดี๋ยวซื้อนี่มาทำดาวดีกว่านะครับ เอาโอเคก็ประมาณนี้กันนะครับผมก็ รีวิวคร่าวๆนะครับก็ผ่านก่อนนะครับเพชรผมก็ไม่เหลือเลยนะครับ หมดเลย โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ อันไหนพี่ผู้ผิดแบบกันแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกัน EP หน้านะครับ part หน้าครับ เจอคลิปอะไรกันนะครับก็ติดตาม ชมด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็ขอตัวกันนะครับก็สวัสดีครับ